มป์118 ปอนด์ของทัพทีมแดงศิษย์หลวงพ่อพูน นี่เป็นนักศึกษาส่วนหนึ่งนะครับที่เข้ามาชมมาเชียร์และมาช่วยเหลือกิจกรรมของโรงเรียนแห่งนี้ ขอบคุณเครื่องดื่ม M150 ใจกล้าลาชูเล่อาหารเสริมสลับพืชเกษตรอินทรีย์จากอิสราเอลผลิตภัณฑ์นีเวียฟอร์เมนบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นน้ำดื่มตราสิงห์ประกันชีวิต AIA ขอบคุณ ท่านที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมคุณวันอยู่บำรุง ขอบคุณ ร้อยเอกเมตตาเต็มชำนาญและอาชีพมาเพิ่มเติมครับ จากบริษัทลูกชิ้นโกฮับเมืองทองของแท้ มีเรือ3ลำครับ อีก 3,000 บาท
ต่อจากนี้ไปทางช่องเจ็ดสีก็จะทำการถ่ายทอดสดเรื่องของกีฬาวอลเลย์บอลครับโรงเรียนวัดอินทารามก็เป็นเช่นเดียวกันครับสร้างเยาวชนให้คว้าแชมป์กีฬาวอลเลย์บอลนี่มาหลายๆรายการครับ น้องๆเยาวชนที่นี่ก็ถือว่าเป็นเด็กน่ารักทั้งนั้นครับเรื่องของกีฬานี่ต้องบอกว่าเป็นหมายเลขหนึ่งเช่นเดียวกันครับวัดอินทาราม
ก็ จบจากการถ่ายทอดสดมวย วันนี้แหละครับต่อไปที่โคราชเลยนะครับเชียร์ นักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชิงแชมป์เอเชียวันนี้รอบรองชนะเลิศเราเจอกับจีนครับซึ่งเมื่อ นาทีที่ผ่านมาเจอ2ครั้งเราแพ้2ครั้งวันนี้เชียร์ให้ชนะเลยครับ
มาดูว่าเรเอสนะครับผู้ท้าชิงชาวฟิลิปปินส์รายนี้ไม่หมูนะ เพราะว่าอาวุธมาออกแต่ละหมัดแต่ละหมัด ดูแล้วน่ากลัวมากๆเลยนะครับ แต่ของเรานี่โครงสร้างดีกระดูกแข็งโอ้โหแรกเลยนะครับ
นี่ ต้องละเอียดนะครับซ้ายหน้าของอันวินนี่น่ากลัวมากครับมีทั้งหงายและทั้งฮุกสั้นๆนะครับ ขวาของทัพทีมแดงนี่หล่นตกห้อยไม่ได้นะครับ นี่ครับล้วงทะลุถาดมาเลยครับเอาละครับต้องชิงกันออกอาวุธแล้วนะครับ ยังไม่บูมบามครับทัพทีมแดง เอาละครับโดนซ้ายเหมือนกันครับอันวินเอาละครับต่างคนต่างโดนบ้างครับ
วันนี้ทัพทีมแดงเจอฟิลิปปินส์นะครับ ในขณะที่วันที่1พฤศจิกายนนั้นเขาจะเจอกับนักมวยจาก โดมินิกันนะครับคือควนคาร์ลอส ฟายาโน เป็นการชิงแชมป์เฉพาะกาลของ สมาคมมวยโลก WBA นะครับก็ถือว่าเป็นรายการใหญ่
สปีดหมัดเร็วมากครับอันวินนี่ครับซ้ายหน้าเอาละครับต้องระวังแล้วครับหมดยกที่
ก้มเข้าไปล้วงลำตัวต่อยชายโครงกันแล้วครับ มีหมัดหนึ่งครับต่ำกว่าเข็มขัดหมัดนี้นะครับ โดนครับ ต้องยอมรับว่าครับว่าโดนจริงๆนี่คือแฟนมวยส่วนหนึ่งนะครับในการเข้ามาชม ศึกคิงฟรุตรวมพลัง M150 ต้านภัยยาเสพติดนะครับขอบคุณผู้มีส่วนร่วมทุกท่านครับที่ช่วยเหลือกิจกรรมของโรงเรียนและก็ช่วยสนับสนุนในการถ่ายทอดสดโดยเฉพาะเครื่องดื่ม M150 ขอบคุณคุณถาวรชมสาครครับผู้แทนของบริษัทโอสถสภา
มาลุ้นกันต่อบนเวทียก 8 วันนี้ทางโคเลเซ่2รัชดานะครับเดี๋ยวคุณปัญญาทองไทยพร้อมทั้งมีวิว่านะครับสุขาภิบาล3
มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเล็กน้อยนะครับ ศีรษะชนกันบ้าง ต่อยต่ำกว่าเข็มขัดบ้างก็ไม่มีเจตนาครับ
ลูกหนักลูกแม่นนั้นอยู่ที่ทัพทีมแดงแล้วนะครับ สปีดหมัดเร็วอยู่ที่อันวินแล้วครับมาเป็นชุดครับ เลยครึ่งทางแล้วครับขวาเต็มๆครับลูกนี้
โอ
โอ้ย้
ย
มาแล้วครับ
เราเริ่มเจาะได้ครับน่าจะเป็นไปตามแผนนะครับว่า ครึ่งหลังนั้นต้องเร่งฝีมือครับต้องจัดหนักแล้วครับ
ต่อยแบบได้เสียแล้วนะครับท่านทีมแดง
โปรแกรมใหญ่นั้นรออยู่ครับ1 พฤศจิกายนที่บางใหญ่ ปาชัดบางใหญ่จัดครับคุณสังวานเหมือนแก่
ล่างปะทะล่างซัดล่างละบนบนละล่างนะครับท่านทีมแดง
ยกนี้ดีนะครับ ยกนี้เอาแล้วครับออกอาการแล้วครั้บ
โอ อ้าวครับโดนซ้ายเข้าไปเต็มเบ้าตาครับ
เริ่ม
ตะเกียงหน้าเริ่มจะมีปัญหาครับอันวิน โดนฮุกซ้ายเข้าไป
ถือว่าเป็นยกที่ดีของเรานะครับยกนี้ เอ็นวินนั้นออกหมัดช้าลงครับป้องกันตัวมากแล้ว
เคาะลำตัวเคาะสีข้างนี่ครับได้ผลนะครับขาเริ่มจะแข็งครับเอาแล้วครับ
แสดงว่า เป้าใหญ่
มาแล้วมาแล้วครับอันวินยังเชิญชวนท้าทาย
ต้องระวังนะครับเขากะบวกนะครับเอวินกะบวกแล้วครับนี่ครับ จังหวะเราออกหมัด เขากะบวกจังหวะ2ครับ
โอ้ต่อยกันสูสีได้เสียเลยครับมวยคู่นี้นี่ครับสายสะอาดนะครับเกม อาจจะมีพลาดบ้างบางจังหวะแต่ว่านี่ครับจังหวะที่ใส่กัน มากันใกล้ๆครับน้องทีพี่ทีครับ
โอ้โห
โอ้โหตามสองหมัด กำลังเราจะดีกว่าแล้วนะครับตอนนี้
ดูครับศีรษะชิดกันเลยครับ
ปลายเท้าเหยียบปลายเท้าครับศีรษะชนศีรษะ ไม่มีลูกตุกติกนะครับเรื่องของกีฬาลูกผู้ชายบนสังเวียน
เอาละครับยกนี้เห็นน้ำเห็นเนื้อครับ สปีดหมัดจำนวนหมัดเราได้มากกว่าเอาครับยกนี้ของเราแล้วครับ ภาพช้ายกที่แล้วครับยก8ซึ่งเป็นยกที่ ทัพทีมแดงทำผลงานได้ดีนะครับออกหมัดได้มากเข้าเป้าแล้วก็หลายหมัดครับที่ เอวินออกอาการ ขอบคุณประธานบริษัท UK Success จำกัดครับคุณชานิกุลแก้วกา คุณนวพลยุนิพันธ์ครับกรรมการบริษัท UK Success จำกัดขอบคุณฤทธิ์ฤชาครับและดร.ธนารัตน์ สมเนครับประธานมูลนิธิครูของแผ่นดิน
มาสู้กันต่อยก
คือยก 9
9 คู่นี้ต่อย 12 ยกนะครับ กำลังยังไม่ตกทั้งคู่
โอ้โหก้มต่ำครับ การไม่เตือนนะครับ
เริ่มจะเน้นมากขึ้นครับทัพทีมแดงศิษย์หลวงพ่อพูน ลูกศิษย์ของเสียดำนะครับยกที่9
สังเกตเห็นว่า 7-8 เราต่อยลำตัวได้มากขึ้นต่อยหน้าท้องต่อยเป้าใหญ่ได้มากขึ้นทำให้ หมัดอื่นๆนั้นตามมาครับชายโครงหน้าท้องนั่นคือบ่อแล้วล่ะครับ
เห็นจุดตำหนิของอันวินแล้วนะครับ เริ่มจะช้าลงครับแต่ว่าซ้ายหน้ายังแม่นอยู่ครับนี่ครับจิ้ม 1-2 มาเป็นชุดนะครับไม่แค่ 1-2 ครับ 3-4 เลยครับอันวิน เนี่ยซ้ายเริ่มจะเยอะขึ้นครับซ้ายหน้าของทัพทีมแดง
ส่อแววว่าเป็นเกมยาวแล้วนะครับ การป้องกันแชมป์ PABA WBA ของทัพทีมแดง ศิษย์หลวงพ่อพูนวันนี้ นี่ยกที่ 9 อีก 3 ยกครับจะครบ 12
ต้องเล่นลำตัวให้เยอะขาให้ตาย แล้วถล่มบนถล่มล่างก่อน แม่แต่ว่าอันวินนี่หมัดหน้าแกเหมือนกับงูฉกฉกไปเรื่อยเนี่ยโอ้ดูดิอันตรายนะครับ ทำท่าเอียงก็จริงนะครับ เราต้องเล่นล่างก่อนแล้วก็แม่ทำท่าจะฟ้องกรรมการเรื่องศีรษะอีกแล้ว
เหมือนจะฟ้องเลยนะครับเอ็นวินฟ้องว่า โหชนศีรษะชนนะครับ
ทักษะความเป็นมวย basic นี่ดีมากครับแอนวินจากฟิลิปปินส์รายนี้ ทัพทีมแดงนั้นแม่นแล้วก็หนักนะครับ แต่ว่ายังไม่บูมบามนะครับทัพทีมแดงค่อยๆกดดันค่อยๆสะสมความเจ็บปวดให้กับอันวินไปเรื่อยๆครับ
วันนี้อันวินนั้นป้องกันตัวดีครับแต่ว่าเขาออกหมัดน้อยครับอาวุธน้อย
อาจจะไม่จี๊ดจ๊าดอาจจะไม่สะใจประเภท
สายตาดีนะครับ
hardcore นะครับวันนี้เพราะว่าไฟสำคัญรออยู่ครับจะชิงแชมป์เฉพาะกาลครับโอ้ยโดนซ้ายขาสั่นเหมือนกันครับ
โอ้โหซ้าย
อ้าวเลยครับ
นี่ครับ ลูกแม่น ยังน่ากลัวอยู่ครับ ดีว่าเรา น่าจะตุนเอาไว้ก็ได้ก่อนนะครับหลังจากยก หกมาแล้ว
ช่วง10 วินาทีสุดท้ายต้องระวังนะครับ พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงถ้าพลาดนี่จบข่าวช่องเจ็ดสีเลยครับมาแล้วครับอันวินดูเหมือนจะรู้ตัวนะครับอันวินอ้าวแล้วครับ ครบ12 ยกครับไปพักชมโฆษณาครับเดี๋ยวกลับมาดูการชูมืออย่างเป็นทางการ
ป้องกันแชมป์ สมาคมมวยโลก PABA WBA รุ่นแบนตัมเวท118 ปอนด์ของทัพทีมแดงศิษย์หลวงพ่อพูนกับอันวินเบอิส ช่วงต้นๆก็ ตุนเอาไว้เยอะทีเดียวครับทัพทีมแดงแต่ว่าพุทธชิงก็แข็งแกร่งนะครับ ระบบการป้องกันตัวเขาตำแหน่งการ์ด ทั้งขวาและซ้ายนั้นอยู่ในตำแหน่งที่ป้องกันตัวเองได้ เราจะพักอีกครั้งครับเดี๋ยวประกาศคะแนนและมอบรางวัลคาดเข็มขัดอย่างเป็นทางการพักครู่เดียวครับ
โลกของเรานะครับคุณนิวัฒน์เหล่าสุวรรณวัฒน์เข้ามาด้วยครับเข้ามาด้วยครับ นี่นะครับ วันนี้มาร่วมแสดงความยินดีนะครับแล้ววันนี้ต้องขอบคุณนะครับที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับ คุณวันอยู่บำรุงนะครับวันนี้ให้เกียรติมาเป็นประธานในการจัดการแข่งขัน